สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เว่ยลี่ พยายามใคร่ครวญให้ดี ดังที่นางบอกอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้าตอบว่าตกลง เหยียนหนิงโล่งอกไปที จวงจูเยี่ยนเคยรับปากว่าไปถึงเมืองเพ่ยแล้ว จะทิ้งองครักษ์ไว้ให้นางใช้งานสองคน ก่อนหน้านี้นางไม่รู้ว่า จวงจูเยี่ยนเองก็ตกอยู่ในอันตรายเช่นกัน ในศึกชิงบัลลังก์มักมีคำกล่าวว่าก้าวตายรอดหนึ่ง ตอนนี้นางรู้แล้ว ดังนั้นนางคงไม่ใช้คนของเขาอีก ยังดีที่มีเว่ยลี่ พอถึงเมืองเพ่ยนางก็มีตัวช่วยแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือ นางไม่ต้องเสียเงินด้วย ยาสามเม็ดแลกองครักษ์ที่ร้ายกาจถึงเพียงนี้มาได้ เหยียนหนิงรู้สึกว่าได้กำไร ในข้อตกลงนี้ก็จึงลื่นรมนัก แววตาฉายประกายเจ้าเล่ห์ เหยียนหนิงที่ตาเป็นประกายเหมือนได้เปรียบชุดใหญ่ ช่างน่ารักนัก เวยลีเห็นแล้วใจละลาย มุมปากจึงบิดเป็นเส้นโค้งน้อยๆ โดยไม่รู้ตัว นับตั้งแต่วันนี้ไป พวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ชายหนุ่มอดใจไม่ไหวเอ่ยคำสัญญากับนาง เจ้าวางใจได้ ข้าจะปกป้องเจ้าอย่างดี ไม่ปล่อยให้เจ้าบาดเจ็บแน่นอน พอเว่ยลี่เอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไหลคลื่น สีหน้าไร้ความรู้สึก เหยียนหนิงที่ไม่เคยจ้างองครักษ์มาก่อน ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่องครักษ์ทุกคนจะแสดงเจตนาว่าจะตั้งใจทำงานจึงไม่ได้เก็บมาใส่ใจ เพียงตอบยิ้มยิ้มว่า เช่นนั้นก็ขอบคุณมาก ไปกันเถอะ ตอนที่ทั้งสองเดินกลับมา กลุ่มของหลิวหนิงสูได้รวมตัวกัน บนถนนเตรียมออกเดินทางแล้ว หลังจากผ่านเรื่องเมื่อคืน ชี้หูยังคงโปรยยิ้มทักทายทุกคนได้อยู่ นับว่าเป็นคนที่มีจิตใจไม่ธรรมดา เหยียนหนิงกับเว่ยลี่เดินเคียงบ่ากัน ทั้งสองอายุไล่เลี่ยกัน คนหนึ่งหล่อเหลา คนหนึ่งงดงาม ในสายตาคนทั่วไปถือว่าเข้าคู่กันนัก จวงจูเยี่ยนแม้จะไม่ใช่คนทั่วไป แต่ใจเขาตอนนี้หงุดหงิดยิ่ง ซ้ำยังไม่สามารถแสดงออกได้อีก แทบจะกระอักเลือดอยู่แล้ว จวงจูเยี่ยนเดินมาตรงหน้าเว่ยลี่ ถือตั๋วเงินในมือ กุมมือคำนับเล็กน้อยด้วยท่าทางจริงใจ ขอบคุณคุณชายมากที่ช่วยข้าไว้เมื่อคืน นี่คือสิ่งเล็กน้อยแทนน้ำใจจากข้า ขอคุณชายโปรดรับไว้ด้วย เว่ยลี่ยืนนิ่งเฉยไม่รับตั๋วเงิน ทำเพียงจ้องมองอีกฝ่ายโดยไม่พูดอะไร บรรยากาศชวนอึดอัดนัก เหยียนหนิงยื่นมือออกมาหยิบตั๋วเงินจากมือจวงจูเยี่ยนแล้วก้มลงมองเป็นตั๋วเงินห้าสิบตำลึงจำนวนสี่ห้าใบ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย นางยิ้มแล้วส่งตั๋วเงินให้เว่ยลี่กล่าวว่าเก็บไว้สิเจ้าควรได้ เว่ยลี่เก็บตั๋วเงินโดยไม่มองมูลค่าเสียด้วยซ้ำ จวงจูเยี่ยนทั้งโล่งใจและไม่สบายใจในคราวเดียวกัน เมื่อคืนเว่ยลี่ยังลูกผีลูกคนอยู่เลยเหตุใดวันนี้ถึงได้ว่านอนสอนง่ายนัก เหยียนหนิงบอกให้รับเขาก็รับเชื่อฟังขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จวงจูเยี่ยนสัมผัสถึงภัยคุกคามที่ขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆเขาอดไม่ไหวกระตุกแขนเสื้อเหยียนหนิงเบาๆถามเสียงทุ้มข้างหูนางว่าหนิงเอ๋อพวกเราเดินทางครั้งนี้อันตรายนักเชิญคุณชายเว่ยให้จากไปก่อนดีกว่าเหยียนหนิงยักคิ้วน้อยๆบอกว่าคงจะไม่ได้ทำไมเล่าจวงจูเยี่ยนถามเสียงเคร่งขรึมเริ่มเกิดลางสังหรณ์ไม่ดี เหยียนหนิงยิ้มเริงร่าเพราะว่าเขาเป็นองครักษ์ของข้าแล้ว กุ้ยหวินสบตาฟังอี้ผิงเมื่อคืนพวกเขาเพิ่งถูกนายท่านสั่งให้ไปคอยอารักขาองค์หญิงนี่ยังไม่ได้รับหน้าที่อย่างเป็นทางการก็ถูกคนอื่นแย่งตำแหน่งไปเสียแล้วซ้ำหนุ่มน้อยที่มาแย่งหน้าที่พวกเขายังมีวรยุทธ์สูงส่งยิ่งนักแล้วจะทำอย่างไรดีเล่าจวงจูเยี่ยนหน้าดำไปหมดเหยียนหนิงยื่นมือมาตบไหล่เขากล่าวว่าเอาเถอะเจ้าก็อย่าอิจฉาข้าให้มากนักนี่ก็สายมากแล้วเรารีบออกเดินทางกันเถอะเหยียนหนิงอารมณ์ดีกระโจนขึ้นหลังม้าอย่างรวดเร็วกระตุกม้าออกวิ่งโดยมีเว่ยลี่ขี่ม้าเคียงข้างไปกับนาง กุยอินอยากถามเจ้านายว่าตอนนี้พวกเขายังต้องคอยตามอารักขาองค์หญิงอีกหรือไม่ แต่พอเหลือบตามองนายท่านของตนทีหนึ่งเขาก็ปิดปากอย่างรู้กาลเทศะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่จะถามซอกแซก เขาลอบติดตามอยู่ข้างกายองค์หญิงไปก่อนดีกว่า กุ้ยอินส่งสายตาให้กับฟังอี้ผิงทั้งสองรีบควบม้าไล่ตามองค์หญิงไป ด้านหน้าสุดของขบวนหญิงในชุดแดงควบม้ามุ่งไปข้างหน้าอย่างอิสระเสรีมีหนุ่มน้อยในชุดดำควบม้าตามติดอยู่ข้างกาย รู้ได้โดยไม่ต้องบอกว่าเป็นองครักษ์ จวงจูเยี่ยนขมวดคิ้วกระบี่ของตนหากเมื่อวานเขาแค่มีลางสังหรณ์วันนี้ก็ฟันธงได้เลยว่าชายที่ชื่อเว่ยลี่ผู้นั้นปรากฏตัวขึ้นเพื่อเหยียนหนิงแต่ว่าเจ้านั่นเป็นคนของใครมีเจตนาดีหรือร้ายต่อเหยียนหนิงกันแน่ฉีซิวรีบไปยังอำเภอหลิงซีตรวจสอบดูว่าเคยมีนักล่าเงินรางวัลชื่อเว่ยลี่มารับคดีนักโทษแหกคุกบ้างหรือไม่ สืบให้ได้ความแล้วไปสมทบที่ตำบลเขาล้อม ฉีซิวรับคำขี่ม้ามุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่งผ่านไปนานนักจวงจูเยี่ยนจึงขึ้นหลังม้าและก็ตามไปด้วยสีหน้าปกติไล่ตามขบวนม้าด้านหน้าไปกว่าที่คนกลุ่มใหญ่จะเดินทางถึงตำบลเขาล้อมฟ้าก็มืดแล้วดีที่ประตูเมืองยังไม่ปิด ด้านนอกกำแพงมีคนสิบกว่าคนยืนรออยู่ทุกคนสวมชุดมือปราบส่วนใหญ่เป็นมือปราบที่อยู่ภายใต้สังกัดของหลิวหนิงซู อีกส่วนเป็นมือปราบของตำบลเขาล้อม ในมือทุกคนถือคบเพลิงส่งผลให้ประตูเมืองสว่างไสวไปทั่ว ผู้ที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุดก็คือฉูซือ ตลอดวันทั้งคณะเร่งเดินทางแทบไม่หยุดพักได้พักเพียงหนึ่งชั่วยามเท่านั้น หลิวหนิงซูเหนื่อยจนจะตกจากหลังม้าอยู่แล้วพอเห็นว่าผู้ที่ออกมารอรับพวกเขาคือฉูซือลูกน้องคุณชายโลเขาก็คลานจะเข้าไปช่วยคุยส่วนฉีหูที่มีตำแหน่งสูงสุดในกลุ่มก็ไม่คิดจะเอ่ยปากทำเหมือนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตนเองสุดท้ายเป็นจวงจู่เยี่ยนที่ควบมาเข้าไปถามตรงๆว่าเป็นอย่างไรบ้างหรือฉูซือมองฉีหูมุมปากยิ้มแฝงความในลึกซึ้ง พวกข้ามาถึงตำบลเขาล้อมกันยามห้าวันนี้แยกกำลังเป็นสองทางคุณชายหลิวข้าและปิงเอ๋อพามือปราบครึ่งหนึ่งเข้าล้อมศาลาว่าการไว้พบตัวนายอำเภอเชี่ยที่หมดสติในศาลาว่าการทั้งยังจับเสมียนเฉินกับพวกมือปราบที่ร่วมกักบริเวณนายอำเภอเชี่ยขังคุกแล้วส่วนทางเฉินซีกับขุนพลซูพาคนไปยังเขาโลเย่สองชั่วยามก่อนส่งคนมาแจ้งว่าหาแหล่งแร่พบแล้วจับตัวช่างเหล็กที่ตีอาวุธและผู้อารักขาได้ทั้งหมดยึดอาวุธที่ตีใหม่ไว้แล้วด้วยรอใต้เท้าหลิวมาสอบสวน ฉูซื่อแจ้งรายละเอียดไม่ช้าไม่เร็วจวงจูเยี่ยนยิ่งฟังก็ยิ่งแปลกใจ ปฏิบัติการครั้งนี้ราบรื่นจนเกินไปง่ายดายจนผิดปกติ เรื่องผิดปกติย่อมไม่ดีเขาชักได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งออกมาบ้างแล้ว เขาสบตากับฉูซื่อแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรต่อทำเพียงพยักหน้าเบาๆกล่าวว่าใต้เท้าหลิวมาถึงแล้วเรื่องต่อจากนี้ย่อมต้องอาศัยใต้เท้าหลิวเป็นหลักหลิวหนิงซูร้องอย่างทุกข์ระทมในใจการสอบคดียิ่งเร็วยิ่งได้เบาะแสมากหากเรื่องนี้เกิดที่เมืองเฟยเขาย่อมต้องสอบทั้งวันทั้งคืนแน่แต่ตอนนี้เขาหมดสิ้นเรี่ยวแรงสองขาอ่อนเปลี้ยสมองมึนงงไปหมดตาแทบลืมไม่ขึ้นอย่าว่าแต่สอบปากคำผู้ต้องหาเลยเขาเองแทบจะเป็นลมเสียด้วยซ้ำ ไม่มีแรงจะทำอย่างอื่นแล้ว หลิวหนิงซูจึงเอ่ยว่าขังตัวผู้ต้องหาเอาไว้พรุ่งนี้ยามหกข้าจะสอบสวนทีละคน กล่าวจบเขาก็ชายตามองคุณชายโลกับอันหยางโหด้วยจิตใจตุ้มตุ้มต่ำต่ำเห็นว่าคนหนึ่งนิ่งเงียบไม่โต้แย้งอีกคนวางท่าเอ้อระเหยไม่ได้ว่าอันใดเขาจึงโล่งอกไปทีไม่กล้าพูดอะไรมากนัก หลิวหนิงซูเตะท้องม้าเบาๆเดินหน้าไปหลายก้าวเอ่ยชักชวนคนอื่นๆว่าฟ้าก็มืดแล้วเข้าไปพักผ่อนในตัวตำบลกันก่อนเถอะฉีหูขยับเป็นคนแรกเขาสะบัดแส้ฟาดก้นม้าเบาๆขี่ม้านำเข้าประตูไปตอนที่เดินผ่านกายจวงจูเยี่ยนนั้นเขาก็รอบชำเลืองมองดวงตาฉายประกายเย็นเยียบออกมาแวบหนึ่งก่อนจะเบนสายตาออกนอกจากจวงจูเยี่ยนกับฉูซือที่ยืนข้างๆแล้วไม่มีใครอื่นที่มองเห็น นับตั้งแต่วินเย่าหายตัวไปวินหางเงียบกริบสังยังมีท่าทีหวาดผวาเหมือนนกหวาดเกาทันเอาแต่ตามติดอยู่ข้างกายฉีหูไม่ได้จองหองโอ้อวดดังก่อนหน้าหลิวหนิงซูรับรู้ได้ว่าคุณชายโลยังไม่คิดจะเข้าไปในเมืองจึงหันไปพยักหน้าให้เขาควบม้าเข้าประตูเมืองไปอย่างรวดเร็ว พวกมือปราบขี่ม้าตามติดนอกกำแพงเหลือเพียงกลุ่มคนของจวงจูเยี่ยนใต้ไฟสีหมึกโคมไฟที่มือปราบที่ยืนเฝ้าประตูเมืองสองคนถืออยู่ส่องสว่างดุจหิ่งห้อยตัวน้อย จวงจูเยี่ยนยืนอยู่ใต้เงากำแพงคนอื่นๆจึงมองไม่เห็นสีหน้าเขา มีเพียงฉูซือที่สัมผัสได้ว่าหลังจากที่ฉีหูเฉียดผ่านเมื่อครู่ท่าทางของจวงจูเยี่ยนก็แปลกไป เห็นเหยียนหนิงสะบัดแส้ควบม้าเดินมาทางพวกเขาฉูซือก็ก้าวไปหาพลางโบกมือให้นาง เจ้ามาถึงเสียทีนะเสี่ยวหนิงปิ่งเอ๋อนั้นบ่นถึงเจ้าทั้งวันแล้ว ทุกครั้งที่ได้ยินคำเรียกขานว่าเสี่ยวหนิงเหยียนหนิงก็อดที่จะตัวสั่นไม่ได้แม้จะไม่ค่อยชอบใจแต่นางก็ขี้เกียจจะมาคุยเรื่องคำเรียกขานกับฉูซือ นางเบ้ปากให้พยักหน้าตอบพรุ่งนี้ข้าจะไปดูนางสักหน่อย เยียนหนิงพูดจบก็ชักมาอ้อมผ่านตัวฉูซือที่ยังอยากคุยเล่นกับนางต่อมาหยุดข้างกายจวงจูเยี่ยนแม้จะมีเศษฝุ่นติดตัวเขามากมายแต่ชุดที่สวมใส่ก็ยังดูขาวเป็นปกติแสดงว่าแผลที่หัวไหล่มิได้ปริออกรู้เช่นนี้ใจของเหยียนหนิงที่แขวนบนเส้นด้ายมาทั้งวันก็ค่อยคลายลงนางไม่ได้เอ่ยเรื่องตำบลเขาล้อมกลับบอกว่าเจ้ายังบาดเจ็บอยู่รีบๆพักผ่อนละประโยคง่ายๆแสดงถึงความเป็นห่วงโดยไม่ปิดบังเหมือนลมอุ่นๆต้นฤดูคิมหันที่พัดผ่านหัวใจคน เดิมที่จวงจูเยี่ยนยังดำดิ่งอยู่ในความหงุดหงิดที่ตนเองช้ากว่าผู้อื่นไปก้าวหนึ่ง พอถูกความอบอุ่นนี้ห้อมล้อมก็อึ้งไปชั่วขณะ จนกระทั่งดวงตางดงามตรงหน้าฉายแววกังวล เขาจึงพยักหน้าเหมือนคนเพิ่งตื่นคืนสติ หมอกสีเทาที่ปกคลุมอยู่รอบกายค่อยๆจางหาย เสียงของเขาอ่อนโยนลงอย่างชัดเจน ได้เร่งเดินทางมาหลายวันเจ้าเองก็เหนื่อยแล้ว ควรรีบพักผ่อนเช่นกัน อืมเหยียนหนิงเดาว่าจวงจู่เยี่ยนคงมีเรื่องจะคุยกับชูซือ จึงไม่คิดจะอยู่รบกวนพวกเขาต่อ หันหน้ามาพูดกับเว่ยลี่ด้านหลังว่าไปกันเถอะ แล้วควบม้าเข้าตัวตำบลไป หนุ่มน้อยชุดดำดูจะไม่สนใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบกายเลยสักนิด ทำเพียงตามหลังเหยียนหนิงต้อยต้อย ฉู่สือมองประเมินจวงจู่เยี่ยนตั้งแต่หัวจรดเท้า มองข้ามบาดแผลที่เหยียนหนิงพูดถึงอย่างสิ้นเชิง จากที่เขารู้จักอีกฝ่ายดี แผลที่ว่าก็คงจะมาจากแผนทรมานตัวเองของจวงจู่เยี่ยนนั่นแหละ สิ่งที่เขาสนใจในตอนนี้คือหนุ่มน้อยชุดดำที่โผล่มากระทันหัน ความเย็นยะเยือกหยิ่งผยองแบบไม่เห็นใครในสายตานั่น ไม่ใช่นิสัยที่คนทั่วไปจะมี ฉู่สือยกมือลูบสีข้างม้าที่จวงจู่เยี่ยนขี่อยู่ เอนกายพิงแล้วเงยหน้ามองอีกฝ่ายก่อนถามว่า หนุ่มน้อยที่ตามหลังเหยียนหนิงเป็นใครกันหรือ เขาพูดยังไม่ทันจบม้าที่เอนพิงอยู่ก็วิ่งเหยาะๆไปข้างหน้า ฉู่สือส่วนเซแทบจะล้มลง พอตั้งตัวยืนตรงได้ก็อยากจะด่าใครบางคนสักสองคำ ทว่าผู้กระทำความผิดขี่ม้าจากไปแล้ว ฉู่สือเค้นเสียงเบาๆ หันกลับมากวักมือเรียกกุ้ยวิน จนอีกฝ่ายมาอยู่ใกล้ก็เอ่ยถามอย่างอยากรู้ เจ้านั่นเป็นใครกันหรือ กุ้ยวินเบ้ปาก รู้ว่าหนีไม่พ้นจึงตอบตามตรง เจ้าหนุ่มนั่นชื่อเว่ยลี่ อ้างตนว่าเป็นนักล่าเงินรางวัล เมื่อคืนนายท่านถูกท่านหญิงอิ่นเย่าล่อลวงออกจากค่าย เพื่อให้นักฆ่ารอบสังหาร จู่ๆเขาก็โผล่มาช่วยนายท่านเอาไว้ คนผู้นี้มีนิสัยเย็นชา วรยุทธ์ร้ายกาจและท่าทีที่มีต่อองค์หญิงก็ประหลาดยิ่งนัก เช้าวันนี้องค์หญิงให้เว่ยลี่มาเป็นองครักษ์ประจำตัวนาง อ้อ ฉู่ซือร้องเสียงดัง พร้อมทำสีหน้าเข้าอกเข้าใจ เขาเปล่งเสียงหัวเราะร้ายกาจที่แท้ก็ศัตรูหัวใจนี่เอง มิน่ามิน่า หนุ่มน้อยที่ฉู่ซือคิดถึงตอนนี้นั้นกำลังขี่ม้าตามเหยียนหนิง อยู่บนถนนที่ค่อนข้างเงียบสงัด เงาของทั้งสองที่เคียงข้างกัน ถูกแสงจันทร์ลากยาว เกือกม้าย่ำบนพื้นหินบังเกิดเป็นเสียงกุบกับตอนที่ใกล้ถึงโรงเตี๊ยมคนที่เงียบมาตลอดทางก็เอ่ยปากเจ้าเป็นห่วงเขามากเลยหรือใครหรือคิดคิดแล้วเหยียนหนิงเดาได้ว่าเว่ยลี่น่าจะหมายถึงจวงจูเยี่ยนจึงยิ้มแล้วพยักหน้าตอบอย่างใจกว้างข้ากับเขาเป็นเพื่อนกันย่อมต้องเป็นห่วงเป็นเพื่อนกันแล้วหรือม่านตาของเว่ยลี่หดลึกทว่าเสียงยังคงมั่นคงพวกเจ้ารู้จักกันมานานแล้วหรือเหยียนหนิงส่ายหน้าตอบว่าไม่หรอกยังไม่ถึงเดือนเห็นเว่ยลี่จ้องมองนางแต่ไม่พูดอะไรต่อหญิงสาวอดหัวเราะไม่ได้ นางหัวเราะพลางอธิบายว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนบางทีก็ไม่ได้วัดความตื้นลึกโดยระยะเวลาที่รู้จักกันหรอก บางคนพอเจอก็เหมือนรู้จักมานานบางคนรู้จักมานานแต่ก็ยังแปลกหน้า พอฟังเหยียนหนิงอธิบายมือที่คว้าเชือกของเว่ยลี่ก็ยิ่งกำแน่น ปลายนิ้วขาวซีดเล็กน้อยคู่เดียวก็ค่อยๆคลายออกถามอย่างเรียบเฉยว่าพวกเจ้าเจอกันก็รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานแล้วหรือเจอกันก็รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานเลยหรือเหยียนหนิงนึกถึงตอนที่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกจวงจูเยี่ยนมีแผลจากแส้ฟาดทั่วร่าง ร่างกายเขาสะบักสะบอมทั้งที่ควรจะขอให้นางช่วยเหลือแต่ก็ยังวางท่าทรนงสูงส่งจนหน้าซัดมีดบินใส่ คนน่ารังเกียจเช่นเขาอย่าว่าแต่เจอหน้าแล้วรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานเลยไม่กลายเป็นคู่แค้นก็ดีแค่ไหนแล้ว พอคิดมุมกลับจวงจูเยี่ยนวรยุทธ์สูงส่งขนาดนั้นกลับถูกคนวางยาเพราะขาดประสบการณ์ในยุทธภพเยียนหนิงย้อนคิดดูก็รู้สึกขบขันจึงหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะเบิกบานของหญิงสาวดังสะท้อนในตรอกเล็กที่เงียบสนิททำให้ชาวบ้านข้างทางที่เตรียมจะปิดประตูเข้านอนอดใจไม่ไหวเยี่ยมหน้าออกมามองเสียงหัวเราะของนางน่าฟังนักทว่าใจของเว่ยลี่กับหนักหน่วงกว่าเดิม อาหนิงเรียบง่ายบริสุทธิ์นางยอมรับจวงจูเยี่ยนเป็นเพื่อนก็หมายความว่าใจนางยอมรับเจ้านั่นแล้ว กับคนที่อาหนิงยอมรับนางจะค่อยๆเปิดใจเมื่อเจ้านั่นเข้าไปในใจนางได้ก็จะ ไม่ได้แรงจูงใจของจวงจูเยี่ยนในการเข้าหาอาหนิงนั้นไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรก เขาหวังชิงบัลลังก์จะจริงใจกับอาหนิงเพียงใดกัน ทั้งหมดที่ทำก็หวังใช้ประโยชน์จากนางเท่านั้นเว่ยลี่มีสีหน้าขรึมลงเล็กน้อยตัดสินใจแล้วว่าจะปล่อยให้ทั้งสองอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้ เขาจะต้องรีบแยกตัวอหนิงออกมาโดยเร็วยามหกวันรุ่งขึ้นหลิวหนิงซูเริ่มทำการสอบสวนตรงเวลาณโถงหลักศาลาว่าการตำบลเขาล้อม ผู้ถูกสอบสวนมากันครบถ้วน ใต้เท้าหลิวอยู่ในชุดข้าราชการ นั่งอยู่ตำแหน่งประธาน มีโต๊ะคดีวางขนาบสองข้าง อันหยางโหกับอินหังนั่งอยู่ทางขวา จวงจู่เยี่ยนคนเดียวที่นั่งอยู่ทางซ้าย เยียนหนิงไม่ได้ไปนั่งด้วย นางยืนอยู่กับฉู่ซือห่างไปทางด้านหลัง จวงจู่เยี่ยนไม่ไกลนะ เว่ยลี่ยืนอยู่ข้างเหยียนหนิงเงียบๆ ฉู่ซือสนใจในตัวเว่ยลี่เป็นทุนเดิม จึงลอบสังเกตอีกฝ่าย มองไปนานๆก็พบว่าหนุ่มน้อยในชุดดำเป็นคนประหลาด ยืนอยู่แท้ๆแต่กลับหายใจได้แผ่วเบาราวกับไร้ตัวตน ทั้งๆที่หน้าตาสดใสคมคาย แต่สีหน้ากลับไร้ความรู้สึก แววตาที่เขาใช้มองคนอื่นเหมือนจะบอกว่า นอกจากเหยียนหนิงแล้วอื่นใดล้วนไม่สำคัญ ฉู่ซือเห็นดังนั้นก็เริ่มหวั่นใจบ้างแล้ว เชี่ยปิ่งเอ๋อเป็นหนึ่งในพยานปากเอก เนื่องจากนางเป็นบุตรสาวของนายอำเภอเชีย ซ้ำรู้จักกับกลุ่มของจวงจูเยี่ยน หลิวหนิงซูจึงไม่ได้ให้นางคุกเข่า เอาละค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ ไม่รู้ว่าทางตัวโกงจะมีแผนซ้อนแผนอะไรจวงจูเยี่ยนพระเอกของพวกเราหรือเปล่า แล้วก็เวยลี่เองเนาะแหมพะลองพะลองมาแล้วก็แรงเหลือเกินนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังคงเชียร์แอดหวานเชียร์จวงจูเยี่ยนอยู่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ